เขินไหมวันนี้เขิน มันตะเว้นอยู่มาคันเด็กกล้าเต้น ปกติลำ4 ทุ่ม
แต่ว่าอีเมียแล้วมวนก็มูเลยว่างั้น
ไหน
พูด
โอ้ อันนั้นไม่ต้องห่วง น่าจะเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อวาน ออกอีละอีอีอออลงบนสีซอละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนละสีซอบาดใจ จักแฟนผู้ใดก็สีซอตามลม อยากเห็นและอยากมาเห็นหน้าคนคอยคนหาอยากเห็นผมหน้าคม แววแต่เสียงอายสีซอฝากลม แววแต่เสียงอายสีซอฝากลมอยากพออยากชมลักคือสิเป็นมูลตา ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องอุบลราชธานีไปสีซอ
สีซอ
ถ้าไม่ร้องเพลงนี้เขาบอกจะได้กับขอคือเขา เขาก็ร้องใส่มันแล้ว
เออ
ทั้งหมดจัดแถว สีซอเบียดเบียดกันกับสีใดได้ไหม สีใดคือกันจ้ะ
มันสีได้เบิดแล้วแม่เบียดบ่เบียดก็ได้
บ่ ได้ เดี๋ยวสีซอกันจะค่อยหูดสิบใจเย็นนะลูกพี่ โอเค
สีก่อนสีก่อน
คอยเสียอยู่มูจะมาฟังเพลงเดียวนี่ละมือนี่ เฮ้ยเอาสิเอาไว้สุดท้าย
นั่น
เอาลืมหูดสิไว้สุดท้ายบ่
แมนอยู่ เพราะว่าเพื่อได้พังแล้วตีกลับก่อน
เออแมนแมนแมนเขาอยาก ค่ะ
โอ้ฝากมา
โอ้อันนี้เป็นตัวแทนใช่ไหมคะโอเคเป็นหน่วยกล้าตาย
เราเฮ็ดดีเราเฮ็ดดี
ขอบพระคุณมากๆค่ะ แม่ อีวาเถอะ
<laughs> สูงอยู่เนี่ยนี่
โอเคทั้งหมดจัดแถว จัดแถว จัดแถว
ฮะ
เสียงคือทหารเถอะ ทหารอะไรเราอ่ะ
ทหารบกค่ะ
เอ
ฝั่งนี้ทหารนะ
อ่า
แต่อีกฝั่งนู้นน่ะเมียทหาร โอ้โห
<laughs> ไม่ยอมเลย
ทั้งหมดจัดแถวซ้ายหัน ยกแขนข้างซ้ายขึ้นมา
ครับ
ข้างขวากำหลวมๆเหมือนเดิมนะคะเหมือนที่เราเคยกำกันอยู่ทุกวันอาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะพี่น้องชาวอุบลราชธานี
อ่า
กำคันซอค่ะ หนูก็ไม่ได้กำมาช่วงหนึ่งแล้วอ่ะ
<laughs>
คันซอค่ะ
พี่น้องอุบลไม่เป็นกรรมแต่หมูย่อป่ะครับผม
โอ้หมูยอพี่น้องอุบล
เออ มันซ้ำใด
ปั้นหมูยอติ
โอ้โหโอ้โห
โอ้
โอ้
ย โอ้ย
เห็นบ่
ไม่หลี เว้ากันกับอีจวงอยู่วันเราเสียไปใส่ว่าจวง
<laughs> เรามาแล้ว
ปกติเราเป็น FC เราต้องมาหาข่อยได้อยู่บนหมูยอเยาวภาค่ะ
เออ
พี่นนท์
สุดยอดแล้ว
อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาใดๆแต่ได้กินฟรีอยู่ตลอด
<laughs>
ฝากทุกท่านขอบพระคุณมากๆนะคะพี่บอยหึง ถึงอีนี่หึงถึง
ถึงเลยดิ
จริงจังได้นี่
อย่าว่า
จริงจังได้นี่อย่าไปบอกเราได้ว่าผู้บ่าวรักมาเบิงข่อยยาก
เออ บ่มีกล้องดอกมือนี่บ่มีเลย
บ่มี
เออ
วางไหนต่อฮะ
มีแต่ตาแมว
มา
สี
สีซอ คนคอยท่าก็หลงมนเด้อพี่คนคอยท่าก็หลงมนเด้อพี่แค่ยังอายเมื่อนี้ก็สออายสองมาเหมือนอย่างว่าอาโดดน้ำจากนั้นสั่งบ่เป็นคือลมและโบกคำซอเจ้าสาวไหลบ้างก็ถือกันนอพี่สาวไหลบ้างก็ถือกันนอพี่2 ขุบ2 ปีก็สออายบ่ดังหรือใจตั้งใจเปลี่ยนให้หันยานมาเป็นอันกินพวกคำซออายบ่ลงมันใจละอ่อนอีอ่อน ตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนดีสับสายไล่หาวแท้พี่ สับสายไล่หาวแท้พี่
อัพเลยดิ
จังแม่นอายสีหวานดี นอ สอเอ้ยน้องลงมันสีเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้นอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อนสีซอ ละนอ เสียงสะออนยามนอนยามนั่งเสียงสะออนยามนั่งมาเป็นบางครั้งบางยามอายบ่สีเมาแม่พี่สีทรงตำฟ้าแม่พี่สีทรงตำลมส่งหัวใจคนรอส่งซอเสียง
โอ้
ส่งซอ อ๋อ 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 โนเสียงซึ้ง อย่าว่าไปตะวันแดงเด้อมันนี่
สงสารไม่ไงสาว